การทำตัวส่วนไม่ให้ติดเครื่องหมายกรณฑ์ที่ 2 นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ตัวด้านล่างเนี่ยไม่อยู่ในรูป square root นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาไม่นิยมตอบให้ตัวด้านล่างติด root นั่นเองนะคะ วิธีการทำเนี่ยเราก็ลอกโจทย์ตัวที่ติด root มานะคะ ถ้าติด root ตัวเดียวอย่างเช่นตัวเนี่ยตัวข้อนี้นะคะติด root 3เราก็จะนำ root 3เนี่ยมาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ การที่เรานำมาคูณทั้งเศษและส่วนเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เหตุผลที่เราต้องคูณทั้งเศษและส่วนเนี่ยเพราะว่าอย่าง root 3ส่วนด้วย root 3เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ เรานำ1มาคูณกับ 5 ส่วน root 3ก็ยังคงได้ 5 ส่วน root 3เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันแค่เปลี่ยนรูปร่างไปเท่านั้นเองนะคะ เปลี่ยนรูปร่างไปให้ตัวส่วนด้านล่างไม่ติด root เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราทำการคูณกัน เวลาคูณกันของเศษส่วนเนี่ยตัวบนก็จะคูณกับตัวด้านบนนะคะ5คูณกับ root 3 5ไม่มี root นะคะ ก็จะอยู่แค่ด้านนอก ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะคูณกัน root 3คูณ root 3ก็คือ root 9นั่นเองนะคะ ซึ่ง root 9ของเราเนี่ยเราสามารถหาค่าได้นั่นก็คือ 3 นั่นเอง นักเรียนก็จะเห็นว่าจาก 5 ส่วน root 3ที่เราติด root อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ รูปร่างของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะคะทำให้ตัวส่วนด้านล่างไม่ติด root ก็จะตอบได้นะคะ ทางคณิตศาสตร์ก็จะยอมรับคำตอบแบบนี้มากกว่า แต่ค่าของเขาทั้งสองตัวเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เหมือนกันนะคะ เรามี 16 root 3ส่วนด้วย root 2เวลาที่เราพิจารณาจะเอาค่า root มาคูณนะคะ เราดูตัวล่างเป็นหลัก ด้านล่างของเราติด root 2เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะมาคูณก็คือ root 2ส่วนด้วย root 2นั่นเอง เมื่อทำการคูณกันนะคะ ด้านบนคูณกับด้านบน 16 ไม่มี root นะคะ 16 ก็จะอยู่ด้านนอก ส่วน root 3คูณกับ root 2ก็มีค่าเท่ากับ root 6ด้านล่างก็มีค่าเท่ากับ root 4นะคะ เราก็จะได้ 16 root 6ส่วนด้วย 2 ปรากฏว่าเลข 2 ของเราเนี่ยสามารถตัดทอนกับ 16 ได้นะคะ เพราะว่า 2 ไม่มี root 16 ก็ไม่มี root นะคะ เราก็จะได้เป็น8 root 6นั่นเอง ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ เราจะเห็นว่าเขาติดเนี่ยด้านล่างเนี่ยติดทั้ง root 3แล้วก็ root 5นะคะ ก่อนที่เราจะทำตัวอย่างที่ 3 ได้เนี่ย เราจะต้องไปรู้จักกับคำคำหนึ่งก่อนนะคะคำนั้นก็คือ conjugate หรือว่าสังยุคนั่นเองนะคะ conjugate หมายถึงอย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะคะ เรามีตัวส่วนนะคะ ตัวด้านล่างของเราเนี่ยติดทั้ง root 2ตัวเลยก็คือ root 3กับ root 5ในที่นี้เนี่ยทั่วๆไปก็คือ root a กับ root b นะคะ สมมุติว่าตัวส่วนของเราเป็น root a บวก root b นะคะ conjugate หรือว่าสังยุคของเขาเนี่ยจะเป็น root a ลบด้วย root b conjugate คือการที่เราเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ให้ตรงข้าม เพราะฉะนั้นอย่างเช่น root 3บวก root 2เนี่ยสังยุคของเขาหรือว่า conjugate ของเขาก็คือ root 3ลบกับ root 2นั่นเอง 3ลบ2 root 7นะคะ สังยุคของเขาก็คือ root 3บวก2 root 7นะคะ แบบนี้เรียกว่าสังยุคก็คือแค่เปลี่ยนให้ตรงข้ามนะคะ root 3ลบ1ก็เปลี่ยนเป็น root 3บวก1 root 5บวก root 11ก็จะได้เป็น root 5ลบ root 11 2 root 5ลบ3ก็จะเปลี่ยนเป็น2 root 5บวก3 4 root 2บวก root 3นะคะ ก็จะได้เป็น4 root 2บวกลบ root 3เราจะนำสังยุคตรงนี้ล่ะค่ะ ไปใช้ในการแก้โจทย์ในตัวอย่างข้อที่ 3 วิธีการใช้นะคะ ขั้นแรกนักเรียนก็ลอกโจทย์มาก่อนเนาะ เรามี 2 ส่วนด้วย root 3บวกกับ root 5นะคะ วิธีการก็คือนักเรียนลอกโจทย์มาเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วคูณด้วย conjugate หรือว่าสังยุคของตัวด้านล่าง ตัวด้านล่างของเราคือ root 3บวก root 5เนาะ conjugate หรือว่าสังยุคของเขาก็คือ root 3ลบ root 5นั่นเอง เวลาคูณนะคะ คูณทั้งเศษและส่วน เหตุผลที่เราเอาสังยุคหรือ conjugate ของเขามาเนี่ย เพราะเขามีเครื่องหมายตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเลขของเขาจะคงเหมือนเดิมเนาะ เวลาคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ด้านบน 2 ก็จะคูณอยู่กับ root 3ลบ root 5ส่วนด้านล่างค่ะ เวลาที่เราคูณกันเนี่ย เราก็จะได้ root 3บวก root 5คูณอยู่กับ root 3ลบ root 5ซึ่งเราจะเห็นว่าเขาเป็นตัวเลขชุดเดียวกันเลยนะคะ root 3กับ root 5ต่างกันแค่เครื่องหมายตรงกลางเท่านั้นเอง มันก็จะนำเราไปสู่ตัวนี้ค่ะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ซึ่งหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยเขาก็คือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง หรือนักเรียนบางคนอาจจะท่องมาเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเรามีรูท3เป็นหน้า เรามีรูท5เป็นหลัง อย่างนี้นะคะ เรามีตรงนี้เราก็จะได้เป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะคะ เวลาที่เราเขียนกลับมา มันก็จะได้เป็นหน้ายกกำลังสองลบกับหลังยกกำลังสองนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็คูณแจกแจง2เข้ามาได้เป็น2คูณรูท3แจกแจงเข้ามาตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ2คูณรูท5ปรากฏว่าด้านล่างนะคะ รูท3ยกกำลังสองเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ3นั่นเอง เพราะว่ารูท3ยกกำลังสองก็คือรูท3คูณรูท3เนาะ รูท5ยกกำลังสองก็ได้5นั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น2รูท3ลบ2รูท5ด้านล่างนะคะ3ลบ5มีค่าเท่ากับลบ2ซึ่งตรงนี้ถ้านักเรียนจะตัดทอนนะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนแยกออกมาก่อน ลบ2เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นของทั้ง2รูท3ด้วย และเขาก็เป็นของ2 รูท 5ด้วยนะคะ ถ้าเราจะตัดทอนเราแยกแบบนี้เราจะได้แบบเห็นภาพชัดๆเนาะว่าเขาตัดกันได้นะคะ ก้อนแรก2ตัด2ก็หมดเนาะส่วนเครื่องหมายลบด้านล่างเนี่ยครูก็นำขึ้นมาไว้ด้านบน ก้อนหลังลบ2กับลบ2ก็ตัดทอนกันหมด เครื่องหมายก็จะเปลี่ยนกลายเป็นบวกนะคะ บวกรูท5ถ้าเขียนให้สวยงามก็คือเอารูท5ขึ้นก่อน แล้วก็เอาติดลบรูท3ไว้ด้านหลัง ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ตัวอย่างที่4นะคะ เราจะเห็นว่าตัวส่วนด้านล่างเนี่ยติดรูท2ตัวเลยก็คือรูท6กับรูท5นะคะ ขั้นตอนของเราก็คือให้นักเรียนลอกโจทย์มาก่อนนะคะ เท่ากับลอกโจทย์อีก1ทีนะคะ การที่เราลอกโจทย์มาอีก1ทีเนี่ยเพื่อมาเป็นตัวตั้งรอไว้นะคะ แล้วเราก็จะหาตัวมาคูณ ซึ่งตัวมาคูณเนี่ยก็คือสังยุคของตัวด้านล่างนั่นเองนะคะ สังยุคของตัวล่างก็คือรูท6ลบรูท5นะคะ เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เมื่อทำการคูณกันนะคะ ตัวด้านบนเราจะได้เป็น1คูณกับรูท6ลบรูท5นะคะ ส่วนตัวด้านล่างของเราเนี่ยเราก็จะได้เป็นรูท6บวกรูท5คูณกับรูท6ลบรูท5นะคะ ซึ่งตัวบนเนี่ยไม่มีปัญหาเนาะ1คูณอะไรก็จะได้ตัวเดิมนะคะ แต่ว่าตัวด้านล่างของเราเนี่ยเหตุผลที่เราเอาสังยุคมาคูณก็เหมือนกับในข้อที่3เลยนะคะ คือเราจะนำเขาเข้าสู่หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเอง เพราะเราจะเห็นว่าเขาเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะคะ ซึ่งตอนนี้หน้าของเราก็คือรูท6และหลังของเราก็คือรูท5นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็นรูท6ยกกำลังสองลบกับรูท5ยกกำลังสอง ซึ่งรูท6ยกกำลังสองของเราเนี่ยก็คือรูท6คูณกับรูท6เนาะหรือว่ารูท36ก็มีค่าเท่ากับ6นะคะ ซึ่งนักเรียนน่าจะชินแล้วแหละเนาะ square root ยกกำลังสองนะคะ square root ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นในข้อนี้ของเราก็จะได้รูท6ลบรูท5ส่วนด้วย6ลบ5ก็คือ1ซึ่งส่วนหนึ่งที่จริงเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เราก็จะได้รูท6ลบรูท5เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง ต่อมาในตัวอย่างที่5นะคะ เราจะเห็นว่ามี square root อยู่3ตัวเลย ด้านบนมี1ตัว ด้านล่างมีอีก2ตัวนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องซีเรียสนะคะ ขั้นตอนของเราคือ1ลอกโจทย์ เขียนเท่ากับแล้วก็ลอกโจทย์อีก1รอบ การที่เราลอกโจทย์อีก1รอบเนี่ย คือเราลอกมาเพื่อรอค่ะ เป็นตัวตั้งรอไว้ รอตัวมาคูณ ตัวที่เราจะนำมาคูณเราจะใช้สังยุคของตัวด้านล่าง เพราะฉะนั้นตัวด้านบนติดรูทอะไรเนี่ย นักเรียนไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะ เราสนใจตัวด้านล่างเนาะ เอาสังยุคของตัวด้านล่างมาคูณ เมื่อทำการคูณกันนะคะ ด้านบนเราจะได้รูท3ลบ1คูณกับ รูท5ลบรูท2ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะได้เป็น รูท5บวกรูท2คูณกับ รูท5ลบรูท2ซึ่งนักเรียนน่าจะชินแล้วเนาะว่าด้านล่างของเราเนี่ยที่เราคูณแบบนี้ เพราะเรานำเขาเข้าสู่สูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเขาก็จะมาจากหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง หรือหน้าลบหลังอาจจะขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งหน้าของเราในที่นี้ก็คือ รูท5นั่นเอง ลบกับด้านหลังก็คือรูท2นั่นเองนะคะ ยกกำลังสองส่วนด้านบนเราก็จะทำการคูณแจกแจงนะคะ ซึ่งเราเคยเจอโจทย์ลักษณะนี้มาแล้วนะคะ คูณแจกแจงครั้งแรกนะคะ เอารูท3คูณมาหารูท5เราก็จะได้เป็น รูท3คูณกับรูท5นั่นเอง แล้วก็คูณแจกแจงไปด้านหลังนะคะ แบบนี้เราก็จะได้รูท3คูณกับลบรูท2ซึ่งเครื่องหมายบวกคูณกับเครื่องหมายลบเราก็จะได้ติดลบนะคะรูท3คูณกับรูท2แล้วเราก็แจกแจงลบ1ตรงนี้นะคะลบ1มาคูณกับรูท5ลบเจอบวกเครื่องหมายก็จะติดลบ ได้เป็นลบในวงเล็บก็จะเป็น1คูณกับรูท5นั่นเอง แล้วก็แจกแจงครั้งสุดท้าย ลบ1ของเราแจกแจงมาเจอลบ2นะคะ ซึ่งเครื่องหมายลบคูณกับเครื่องหมายลบนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องหมายบวก ก็จะได้เป็นบวก1คูณกับรูท2นั่นเอง เมื่อทำการหาคำตอบนะคะ วงเล็บแรกเราก็จะได้เป็นรูท15นะคะ ลบรูท6ลบ รูท5แล้วก็บวกด้วยรูท2ตัวส่วนด้านล่างนะคะ รูท5ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ5รูท2ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ2นะคะ เราก็จะได้รูท15ลบรูท6ลบรูท5บวกรูท2หารด้วย3นั่นเอง